สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม Siam id นะครับ ครับอย่างแรกเข้าไปที่โปรแกรม Siam id ได้เลยครับผม รอสักครู่นะครับในการ อัปโหลด จากนั้นนะครับให้เราเสียบบัตรเลยนะครับผม ตัวโปรแกรมนี้จะทำการดึงข้อมูลบัตรอัตโนมัติ ถ้าไม่ดึงก็กดที่อ่านบัตรได้เลยนะครับผม พอเสียบแล้วรอทางโปรแกรมดึงข้อมูลสักครู่นะครับผม จากนั้นข้อมูลก็จะแสดงดังนี้นะครับผม หากเรานะครับต้องการบันทึกไฟล์เป็น PDF นะครับให้กดที่หัวข้อ Print จากนั้น จะโผล่มาให้เราเห็น Preview อย่างนี้นะครับผมหากเราต้องการพิมพ์กดที่ Printer จากนั้นเลือกหัวข้อให้เป็น Adobe PDF นะครับผมหรือว่าถ้าเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นที่เป็น PDF กดโอเค จากนั้น หาที่เก็บไฟล์นะครับผม ก็ตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่อเสร็จกดเซฟ ครับผม หลังจากเซฟเสร็จ ก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์ PDF ให้เลยนะครับประมาณนี้ครับผม ตรงนี้จะเป็น ข้อมูลไฟล์นะครับผมที่ตัวโปรแกรมนี้จะทำการ Export ให้อัตโนมัติทุกครั้งที่เสียบบัตรนะครับ มันก็จะโชว์มาที่ โฟลเดอร์ของตัว Siam ID นะครับผมลักษณะก็จะเป็น text file แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเก็บข้อมูลทุกครั้งที่เสียบบัตรนะครับผมเสียบไปกี่ครั้งก็ขึ้นเท่านั้นเลยครับ แล้วก็นำไฟล์นี้ไปใช้งานอย่างอื่นได้ครับ ตัวโปรแกรมก็จะเก็บรูปให้อัตโนมัติด้วยนะครับที่อยู่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ จากนั้นเมื่อเรา ไม่ได้ใช้งานนะครับ ให้เรากด disconnect ได้เลยนะครับโอเคการใช้งานก็จะประมาณนี้ครับผมสวัสดี